สวัสดีค่ะพบกับหมิวนะคะในรายการ Ever Milk ค่ะก็ วันนี้นะคะเหมือนได้รับคำท้านะคะ มาจากช่อง Easily Nine ค่ะ ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ก็ เป็น ท้ามาจาก คือท้าท้ามาใน ท้ามาในคำถาม อะไรอยู่ในกระเป๋า ก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าเห็นว่าหนูเปลี่ยนมุม ตอนนี้ก็คือกระเป๋าเต็มเลยดูสิกระเป๋าเต็มเลย ก็โอเค อะไรจะอยู่ในกระเป๋า โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย ค่ะ ก็มาในกระเป๋าโรงเรียนหนูนะคะ นี่ใบบุญลำพูน ก็เหมือนของนาย ของนายนะคะ ที่ท้ามาจากช่อง Every Nine นะคะ นี่ ใบบุญลำพูน นี่ ก็กระเป๋านายก็เป็นอย่างนี้นะ คือเหมือนที่นายบอกว่าสอบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเก็บของใส่กระเป๋าเรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวเอามาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกก็เปิดกระเป๋า ก็จะเจอ ตลับแล้วก็นี่ พวกหนังสืออะไรต่างๆนานา คือหนังสือเนี่ยเยอะมาก ก็คือก็สอบเขาไม่ได้ให้อะไรอยู่ใต้โต๊ะใช่ปะล่ะ อ่า ก็นี่ หนูจะชอบใช้กระ กระเป๋านี้ นี่มันเป็นถุงหิ้วอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นผ้าๆอย่างเงี้ย หนูชอบชอบ นี่ อุ๊ย แสง โอเค โฟกัส โอเค นี่ มาก็คือปากกาอะไรเต็มกระเป๋าลิควิด เออ ลิควิดแห้งก็ยังไม่หมด เมจิก อ่า ปากกา อันนี้คือไส้ดินสอ ที่หมดแล้ว <laughs> ผมว่าเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นดินสอก็ต่างๆนานาที่ป หกเขาจะได้ใช้ นี่ เอากรรไกรไปโรงเรียนด้วย ก็โอ้โหกรรไกรไปโรงเรียนค่ะ อ่า เพื่อนจะชอบใช้ตลอด อันนี้ ไม้บรรทัด ต้องเขียนชื่อค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาย หายนี่คือแบบ ฉันต้องไปซื้อไม้บรรทัดอีกแล้วเหรอ และความจริงนะตกอยู่หลังห้อง <gasps> ไม่น่าเลย ซื้อไม้บรรทัดใหม่มาละ นี่ก็เป็น โอ้โห โอ้โห เยอะมาก อันนี้ เอ้า เราเอาของเพื่อนมาอีก ของโฟกัส อ้าย มันติดกระเป๋ามาสิ อ่ะ เดี๋ยวเอาคืนเพื่อน โอเค นี่ก็เต็มเลย โอ้โห อุ้ยชา อุ้ย เรียบร้อย ตะดาม ก็ในกระเป๋าหนูมีแค่นี่แหละค่ะ แล้วก็ที่จริงมีอีกกระเป๋าใบหนึ่งที่ จะต้องได้ใช้โรงเรียนนะคะ ก็คือของเนี้ยมันเยอะแต่เราก็แบ่งใส่ไปอยู่ในกระเป๋าอื่นด้วย ดูสิกองเป็นมหาสมุทรเลย โอเค ในกระเป๋าหนูก็มีแค่นี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้นะคะ หนูก็ต้องได้ท้าไปอีกช่องหนึ่ง ช่องอะไรดี ช่องนี้เลย I like Game ที วี นะ ช่องนี้ เป็นเพื่อนอยู่เหมือนกันแต่เป็นผู้ชายเขาแคสเกมนะคะ ใครชอบคนที่แคสเกมก็อันนี้เป็นมือใหม่นะคะ ก็คือไปกดติดตามกันได้จาก I like Game ที วี แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมอยู่นะคะ ใน Evil Milk ค่ะ แล้วก็ If Lee ไนน์ นะคะ If Lee ไนน์ ค่ะ โอเคละบาย เอ่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย